มาเลยจ้าสาวๆคนไหนนะคะที่กำลังอยากได้สเปรย์ล็อกเมคอัพวันนี้ราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะคุณพี่มากดมาเก็บในไลฟ์ไปได้เลยนะคะสำหรับสเปรย์ล็อกเมคอัพวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นเลยจ้ะจะบอกว่าตัวนี้คือใช้ดีมากแล้วคือรีวิวจึ้งรีวิวปังสุดๆเลย ตัวนี้เขาจะช่วยล็อกพวกเมคอัพล็อกเครื่องสำอางให้อยู่ติดทนบนหน้าเราเนี่ยได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยจ้ะนะคะ วันนี้ใครเห็นตะกร้า flash sale ขึ้นมาแล้วนะคะ สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะสำหรับสเปรย์ล็อกเมคอัพวันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋า มีคูปองจัดส่งฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทาง พี่ๆสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ ตัวนี้จะทำให้เมคอัพเนี่ยติดทนนาน เขามาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเป็น film forming เนาะ ตัวนี้ฉีดบริเวณหน้าของเราหลับตาแล้วก็ฉีดสเปรย์นะแม่ เขาจะช่วยล็อกนะคะเมคอัพเขาจะพ่นละอองออกมาแล้วก็กลายเป็นเนื้อฟิล์มนะคะ แห้งไวแห้งเร็วนะคะ แล้วก็ล็อกเมคอัพให้อยู่บนหน้าเราเนี่ยได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ ใครที่มี plan เนาะแม่ งานแต่งอย่างเงี้ย เออแต่งหน้าตั้งแต่เช้านะคะ ต้องมี after party เย็นๆเนาะแม่ บางทีเราก็แบบแต่งหน้าก็เป็นชั่วโมงแล้วใช่ไหม เราก็ขี้เกียจล้างหน้าแต่งหน้าใหม่ใช่ไหม เราก็ฉีดสเปรย์ล็อกเมคอัพตัวนี้ไปเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าเนี่ยอยู่ได้ยันเย็นยัน after party กันไปเลยนะคะ ตัวเนี้ยติดทนนานมากทำให้เมคอัพเนี่ยติดทนนานตั้งแต่เช้ายันเย็น แล้วที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อด้วย ควบคุมความมันนะคะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยไม่ไหลไม่เยิ้มบนหน้าเรานั่นเอง แล้วตัวเนี้ยเขาอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าใช้แล้วจะแพ้ไหมไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมเนาะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันนะคะ พี่ๆสามารถกดไปใช้ได้เลย ตัวนี้ปราศจากน้ำมันแร่ด้วยนะคะ ไม่ทำให้หน้ามันเยิ้มไม่ทำให้เกิดการอุดตันบนผิวหน้าของเรานะคะ พร้อมยังมีตัวช่วยปกป้อง แล้วก็เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วยค่ะ ยิ่งคนที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วแบบหน้าลอกหน้าเป็นขุยผิวแห้งนะแม่ ฉีดสเปรย์ตัวนี้ไปได้เลยค่ะ เขาจะล็อกความชุ่มชื้นไว้กับบนใบหน้าของเราเลย แล้วก็ทำให้เมคอัพเนี่ยอยู่ทนอยู่นานนะคะ สวยปังตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ เอาไปฉีดได้เลยนะ วันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นสำหรับตะกร้า flash sale มีจำนวนจำกัดนะคะพี่ๆ ใครอยากได้อยากเก็บเนาะแม่รีบกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางจากพี่ๆจ๋าพี่ๆสามารถชำระเงินปลายทางก็ได้ หรือว่าจะสั่งซื้อตอนนี้โอนตอนนี้เลยก็ได้นะคะ แม่ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะว่าสั่งซื้อแล้วจ้ะเดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะคะสำหรับสเปรย์ล็อกเมคอัพวันนี้ใครเห็นตะกร้าขึ้นมา เจ็ดสิบแปด บาท คุณพี่สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินตอนนี้ได้เลย เพราะว่าตะกร้า flash sale มีจำนวนจำกัดนะคะพี่ๆจ๋า ใครสั่งซื้อก่อนได้ก่อนนะคะ น้องเห็นพี่ๆเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นกันเยอะมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสินค้าหมดเนี่ยแม่ไปกดราคาเต็มได้เลยนะ ราคาเต็มเนี่ยราคาเป็นร้อยนะคะ แต่วันนี้เปิด flash sale ให้เลยเพราะว่าตัวนี้ขายดีมาก ยอดขายก็คือถล่มทลายตะกร้าฮอตไม่ไหวคุณพี่จ๋า ก่อนที่สินค้าจะหมดนะคะ คุณพี่รีบชำระเงินได้เลย ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ ตอนนี้น้องทิ้งตะกร้าไว้ให้สักหนึ่งนาทีให้พี่ๆเนี่ยสามารถชำระเงินกันได้เนาะแม่เนาะ ถ้าเกิดไม่ทันเนี่ยไปจ่ายราคาเต็มได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สเปย์ล็อกเมคอัพนะคะทำให้เมคอัพติดทนนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลย พี่ๆกดในไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะ